สมัยนี้นะครับ ก็อย่าลืมเลือกนะครับ
อันนี้ โอเค
บอกใบ้อีกแล้วเริ่มยัง
เอายังเอากดแล้วนะครับ
เรา กดเลยกดเลยกดเลยรอก่อนรอเดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะครับ
วันนี้เป็นดีเบต ใหญ่ชนใหม่นะครับ
ใช่ครับ เก่าแต่เก๋า อ้าว
ใหม่ใหม่แต่อะไรอะทีนี้
ใหม่ใหม่แต่ก้าวหน้า
ก้าวไปด้วยกัน
ก้าวไปด้วยกันครับ
โอเค
เดี๋ยวดูรถได้เวลาเดินดูอย่างนี้
นั่นเนี่ย
ไม่ได้ใบ้นะ
สื่ออะไรวะเนี่ย โอเคมา
เริ่มมาหรือยัง
เอาเลยเนาะ
คนเข้ามาดูกี่คนแล้วขอดูก่อนขอดูก่อนคนเข้ากี่คนแล้วคนเดียวสอง
2 ล้าน
เดี๋ยวเข้าครบ 4,500 เราก็เริ่มไลฟ์กันเลยนะเดี๋ยว 4,500 ก่อน
4,500 โอเค
ครับ
วันไหนเนี่ย4,500นี่วันไหน
ครับ โอเคก็ เริ่มกันเลยไหม
เอาเลยนะ
เริ่มกันเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับผมผู้การกรนะครับ
สวัสดีครับ ผมผู้การเอ็มนะครับ
ครับวันนี้เราอยู่ที่เนี่ยครับน้องเอ็ม
ซอยสุขุมวิท62นะครับผม
62นะครับนี่ครับก็จะมาดีเบตนิดนึงตามกระแสน้องเอ็มเนาะ
ใช่ครับ
นะ
ก็ติดกระแสมาเลย
ระหว่างเจ้าตัว
ใหม่
กับตัวเก่าแต่เก่า
ใหญ่ โอเค
นะครับตัวนี้ Next Gen
Next Gen Ranger Wildtrak นะครับคันนี้
กับตัว Wildtrak เกียร์ธรรมดาครับปี 2021 ครับผมนะครับวันนี้เรามาดูกันเลยว่าเก่าแต่เก่ากับใหม่ มันก้าวหน้ากว่านี้
มีอะไรให้ชมบ้าง
เยี่ยมเลยนะครับ
มา ไล่ทีละตัวเลย
เรามาดูคันนี้กันก่อนนะครับคันนี้ตัว Wildtrak Manual นะครับราคา 984,000 บาทก็อย่างที่เห็นกันแล้วว่าทุกเพจตอนนี้มีแต่ Next Gen Next Gen Next Gen และ Next Gen เรามาดูตัวเก่ากันบ้างนะครับเดี๋ยวตัวเก่าตัวเก่าแต่เก่าดีกว่านะครับว่าคันนี้มีอะไร บ้างนะครับดูจากกระชังหน้าครับ สีดำครับตัดอะไรครับ
โอ้โห ส้ม
ตัดส้มครับผมไม่ต้องบอกเลยว่าเราใบ้ขนาดไหน
แอบรักปะเนี่ย
นะครับแอบรักแอบชอบ นะครับอันนี้ครับกระจังหน้าดีไซน์เหมือนเดิมครับอย่างที่บอกครับตัดด้วยตัดสีส้มนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak ปี 2021 ไฟหน้าครับ
โปรเจคเตอร์ โอ้โห อย่างเท่
นะครับแล้วก็มีนี่ทำได้ไหมนะครับไม่ใช่ตัว C นะเป็นตัวครึ่งวงกลม
เป็นด้านล่างด้านล่าง
แต่ ยังหล่อและเท่เหมือนเดิมนะครับด้านล่างเป็นกันชนหน้าขนาดใหญ่ครับก็มันคือตัว Wildtrak นั่นแหละเดี๋ยวดูด้านในกันดีกว่าครับ ทาง
ทางนู้นก็ได้ปิง
มาอย่างให้ดูมาอย่างให้มาว่าเก่าแต่เก่าของเราแต่รถของเราสดใหม่จริงๆครับ
ทางนี้อ่ะเอาทางนี้ทางนี้ครับ
แชร์ครับผมแชร์ครับ แชร์ครับ
โอเคคันนี้ก็จะเป็นตัว Wildtrak ที่เป็นโฉมของปี 2021 นะครับ ก็เดี๋ยวพี่ปิงจะมาอธิบายเนี่ยนี่ดู daytime นะครับด้านหน้าตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมด้านใน
ครับ คันนี้นะครับกับทางท่านที่ชอบกำลัง อันนี้ยังเป็นตัวเดิมนะ180แรงม้านะครับเครื่อง 2.2 ครับ และ
พวงมาลัยไฟฟ้าป่ะพี่ปิง
ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับแค่เป็นเครื่องตัวใหม่ได้เลยแต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไม่ครับไม่ตัวนี้เป็นรถโชว์นะรถ demo ง่ายๆไม่
รถ demo นะครับคันนี้
7.6 กิโลเมตรเท่านั้น
7 กิโลเท่านั้น
ไม่เอี่ยมไม่สดมากจริงๆครับ
ไมล์ 7กิโล
บอกครับทุกอย่างใหม่สดแทบไม่มีใครนั่งเลย
เบาะหนังนะครับ
นะครับกิโลโลอย่างแท้จริงเลยนะครับนี่ Wildtrak มันด้วยเกียร์ธรรมดาซึ่งบอกเลยว่านี่เป็นคันสุดท้ายของประเทศแล้วหาไม่ได้อีกแล้วรวมทั้งตัว Next Gen ด้วย
คันสุดท้ายแล้วนะครับคัน นี้
Next Gen 999,000 ก็ไม่มีอีกแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
อันนี้แค่จะเป็นคันสุดท้ายในประเทศอย่างแท้จริงเลย
งั้นแปลว่าถ้าอยากได้ Wildtrak ตัวธรรมดาก็ต้องตัวนี้แล้วป่ะพี่ปิง
ต้องตัวนี้แล้วที่นี่ด้วยครับกดที่ 62ครับผม
โอ้โหเท่านั้นเลยแหละ
ครับไมค์ก็เอามาดูไมค์กันหน่อยอยากให้ทุกคนได้ดูไมค์กันว่าไมค์แท้ๆ76เป็นยังไงเข้าครับกล้องทุกตัวเข้าไปครับ
ไป
นี่ผมนึกว่าประกาศข่าวช่อง 9
<laughs> มารวมทุกสื่อข่าวแล้วโอ้โห
ครับ อย่าลืมนะครับอันนี้ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่ในเพจ
มีเพจไหนบ้าง
ทีมเพจตัวจริงขนาดรถฟอร์ดเพจ TM ฟอร์ดนะครับช่องยูทูบนะครับฟอร์ด062 แล้วก็
บ๊อบบี้ ใช่ไหม
นะครับใช่
นะครับมีหลายเพจเลยนะครับ
นะครับ จุดที่แตกต่างสำหรับตัว Next Gen ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วสำหรับตัวหน้าจอทัชสกรีนตัวนี้เป็น 8 นิ้ว
ตัวนี้8 นิ้ว
เท่านั้นแต่การใช้งาน Apple CarPlay Android Auto จะใช้งานได้เหมือนเดิมเพียงแค่เสียบสาย
ได้เหมือนกัน
USB เท่านั้น นะครับว่าความแตกต่างของมันก็คือแค่นี้เองนะครับและมีชุดก็ดูทุกอย่างมาครบเลย
มี cruise control มีระบบ จัดเต็ม
เลยนะครับ อย่างที่แม่อยากให้มานะครับ ดูด้านหลังกันบ้างนะครับเก่าแต่เก่าครับสำหรับตัววางอันนี้ครับดำเงาครับตัดส้มอีกแล้วตัดส้มอีกแล้ว
ไม่ได้สื่อนะ <laughs> ตัดส้มอีกแล้ว
ตัดส้มอีกแล้วครับผมนะครับ
ฝาท้ายผ่อนแรง
ท้ายมาแล้วตอนแรกเหมือนกันดูครับเหมือนกันใช้งานได้ปกติครับ เสานะครับ
มีปลั๊กด้านในครับพี่เบงอยู่ฝั่งนี้ครับ
ใช่ครับผมคือครับโอ้
ปลั๊กด้านใน 12 โวลต์
แบบไม่เก่งมากเลย
Next Gen จะอยู่ด้านนอกนะครับ
นี่ผมลองให้ดูตัวนี้มีจุดกันน้ำอย่างครบเลยนะครับ
มี roller นะครับตัวนี้
ครับ ใช้งานได้ดีนะครับบอกเลยว่าตัวนี้หนึ่งในไม้ล่าแล้วอยู่ในท้ายของประเทศแล้วเดี๋ยวลองเดินดูว่าตัวนี้เป็นว่า
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปลอง Next Gen ก่อน
ต้องไปลองดูในเกมดูครับ
มีกล้องถอยใช่ไหมครับ
นะขอบคุณแปดนะครับมาดูด้านหน้าดูฝั่งโน้นนะครับนะขอบคุณแปด
แม็ก 18นะครับ
ดูแต่แค่คนละลายแต่ว่าผมว่าตัวเก่ามันเข้มกว่า
ดำมาเลยอ่ะ
เครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าเครื่องยนต์นะครับถ้าเทียบกับตัว Next Gen นะตัวนี้เครื่อง 2.2 ครับ130แรงม้า ของจริง สดๆใหม่ๆเลยครับสตาร์ทนี่สตาร์ทนานกว่าตัวโชว์อีก นะครับตอนโชว์สตาร์ทไม่นานเท่านี้เลย ดูแลไม่สุดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอนอยู่ในโชว์รูม
สตาร์ทนานกว่าตอนโชว์
โอ้โหนี่
ฝากระโปรงเป็นโช้คด้วยโอ้โห
ตัวเฮ้ย ลืมบอกไว้ไม่ฝาเป็นโทเป็นโชว์อะไม่เคยเป็นไรไม่เคยเป็นไร ไม่ไปที่เลย
เดี๋ยวแถมให้เดี๋ยวแถมให้
นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการและสนใจจริงๆนะครับมาดูได้เลยที่ฟอร์ดที่62ครับ
คันสุดท้ายแล้วป่ะเนี่ยคันนี้
ขอฝาก คันท้ายของประเทศนะจริงๆเลยไม่คันนี้มีอีกแล้วนะครับไปดูที่อื่นมาได้นะครับไม่มีอีกแล้วไม่สดแล้วไม่น้อยขนาดนี้นะครับ
โอเค มาดูใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวมาดูของใหม่กันบ้างดีกว่า
แหม อย่าเจอเหลือเกินตัว Next Gen เนี่ยอ้าวมาทำหน้าที่ต่อให้น้องเกมต่อเลย
อ้าวแน่นอนแน่นอนมาดูนะครับผม สำหรับรุ่น Next Gen นะครับกระจังหน้าเขาจะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนะครับตัวนี้จะเน้นเป็นสีกาไฟนะครับสีเทาดำแบบนี้โลโก้ดูนะครับใหญ่กว่าเยอะใหญ่กว่าเยอะนี่เป็นไงตัวนี้นะครับตัวนี้เลยแล้วก็ด้านหน้านี่นะครับจุดเด่นของเขาคือไฟตัว C นะครับผมตรงนี้เลยนะครับเป็น LED นะนี่ถึงแม้ว่าจะไม่มีโปรเจคเตอร์เหมือนกับรุ่นที่เป็น Wildtrak ตัวเก่าแต่ว่าของเขาเนี่ยเป็น LED แล้วสว่างสีขาวด้วยอยากจะขิงจริงเลยมาเดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างนะครับผม ล้อแม็ก18นะครับตัวนู้นสีดำตัวนี้สีกาไฟนะครับคิ้วล้อมาจากโรงงาน
เล็กน้อย
นิดนึงนิดนึงนะครับมาดูด้านในนะครับถึงแม้ว่าด้านนอกเนี่ยถ้าตัวรถเป็นสีดำสีอื่นเนี่ยเราก็เน้นส้มด้านในนะครับผมลักส้มอยู่ด้านในนะนี่นะครับเดินได้สีส้มด้านในตรงนี้ขิงนิดนึงนะครับสำหรับตัวใหม่เนี่ยได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าตัวเก่าได้ไฟฟ้าเบาะเดียวตัวนี้คู่หน้านะครับ
ใช้งาน
ไฟหน้าออโต้ไฟฟ้านะครับผม push start เหมือนกันนะครับพวงมาลัยมอเตอร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าจอกลางของเขาเนี่ยขนาด 12 นิ้วนะครับเล่น Android Auto ได้ Apple CarPlay ได้มี Wireless Charge มาให้นะครับผมเดี๋ยวไปดูจอกันนะครับด้านใน
จอด้วย
สักนิดนึงสักนิดนึง จอ 12แต่ถามว่า
ดูก่อน
8 นิ้วตัวเดิมก็เพียงพอต่อการใช้งานแหละนะครับ
ใช่ครับครับเดินทางเนี่ยครบ ถามว่านี่สวยไหมสวยจริง
สวยสวย
สวยจริง
ดีไซน์ใหม่มา นะครับ อีกนิดได้ไหมด้านหลังภายในเนี่ยมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย
เฮ้ยแอร์ตอนหลังแต่ของโหกระตุกเลยคันเก่าผมบอกแล้วแอร์ของฟอร์ดขึ้นชื่อแล้วว่าแอร์ฟอร์ดมัน
<laughs> มันเย็นอยู่แล้ว
ฉ่ำจริงๆฉ่ำจนต้องหลีอยู่แล้วน้องเห็นเนาะ
ใช่ครับ ประมาณนี้แล้วก็ที่ roll bar นะครับตัวอย่างนี้เรียก sport bar แล้วกัน sport bar ตัวใหม่เนี่ยจะไม่มีคาดส้มมาแต่ว่าดีไซน์ของเขาสามารถใช้งานได้นะครับคือ
ใช่ครับแต่ก็ยืนยันเหมือนเดิมว่า
สวยเหมือนเดิมแหละ
ใช่เหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวระบบเบรกเขาจะต่างออกไปจากตัวเดิมนะครับตัวของเขาเนี่ยจะเป็นดิสเบรกนะครับทั้งหมด4ตัวแล้วนะครับสำหรับตัว Wildtrak มีที่ก้าวเหยียบขึ้นกระบะท้ายด้วยนะครับผมฝาท้ายก็จะเป็นตัวผ่อนแรงเหมือนกันเดี๋ยวพามาดูด้านท้ายนิดนึง นะครับ ฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ เบานะครับ
อะไร
ดูด้านในนะครับ ได้ยินไหมของพี่ปิงได้ยินป่ะ
ได้ยินไหมครับเสียงได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมเอ่ยได้ยินไหมครับ
กดบวกเพิ่มเสียงได้ไหม ตัวชาร์จไฟนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้ตัวของปี 19 เนี่ยไอ้ปี19 20 21 นะจะเป็นโฉมนู้นเนี่ยเขาจะมีตัวชาร์จไฟ 12 โวลต์ตัวเดียวแต่ตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟแบบ 230 โวลต์ ชาร์จแบตที่เป็นแบบโอ้โหเอาไปเรื่อยเดี๋ยวโชว์นิดนึง glitter ตัวนี้นี่ครับนี่ฟังก์ชันตัวนี้มีไม้บรรทัดด้วยนะครับ ตัวนู้นยังไม่มีนะไปซื้อไม้บรรทัดเอานะ
ได้ทีเอาใหญ่เลยนะได้ทีเอาใหญ่เลยในเจนเนี่ย
ตัวนี้ ไม้บรรทัดมาให้นะครับผม นี่รอนใหญ่นอนลงไปไม่เจ็บหลัง มาจากโรงงานด้วย
มันขิงทุกเม็ดไอ้นี่
<laughs> เอาหน่อยเอาหน่อยตัวใหม่มาก็อย่างนี้นะครับผม
แต่สวยจริงแต่สวยจริงนะครับดูตัวจริงได้ที่ฮอลล์62 นะครับ
ใช่ครับ โอเค
มาดูรวมกันดีกว่าครับดูกันดีกว่านะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่สนใจ จะ test drive หรือสนใจดูตัวจริงนะครับนี่ครับมีอะไรครับสวิต
วันที่ 19 20 21 นี้นะครับผมพฤษภาเนาะตรงนี้เอาใหม่
นี้สิ
วันที่ 19 20 21 พฤษภาคมนี้เรามีอีเวนต์โชว์รูมที่ฟอร์ดสุขุมวิท 62 นะครับผม
ครับผม ต้อง ใช่แล้ว
มี test drive หลายตัวมากพี่ปิง
มีทั้งหมด5ตัวให้เลือกเลยและพิเศษกว่านั้นครับรุ่นที่พิเศษที่กำลังจะลงมาครับ ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เอาลงมาแล้ว
ก็ตัวแค่สี
Stormtrak นั่นเองนะครับผม
และสีเทาด้วยนะเกียร์ไฟฟ้าถอยจอดเองได้
ต้องบอกว่า Stormtrak นี่ไม่เคยเห็นที่ไหนนะที่เป็นตัวสีเทานะครับมาเลยนะครับใครอยากเห็นตัวจริง
อย่างครบเลย ใช่ ใช่ครับ ครับสนใจนะมาดูที่นี่นอกจากตัว Compact ยังมีตัว Wildtrak ขับ 4 นะครับ
Wildtrak นะครับผม
XLS 4 ประตู
XLT มีไหมมีให้ดู
นี้ XLT มีให้ดูด้วยนะครับแล้วก็ใช้ด้วย XL Plus แล้วก็จะเป็น Center Sport อยาก
XL Plus นะครับ
test รุ่นไหนอยากลองรุ่นไหน ที่นี่ครับฟอร์ด 62 ที่เดียวเท่านั้น
หรือจะจองคิวนะครับทักมาเลยนะครับเพจทุกเพจที่กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับผม
ทักจองคิวไลฟ์สด
แล้วก็ ได้
test drive มาได้เลย
ใช่ได้เลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะครับในงานมีพริตตี้
มากมาย
สาวๆสวยๆน่าจะมีคนเดียว แต่ก็มีนะครับมีกิจกรรมมากมายลูกค้าเลือกอย่าลืมครับ
<laughs> โอเค เด็ดไหม
ลูกค้าที่มาร่วมสนุกในงานนะครับได้รับถึงทองคำลูกค้าที่จองในงานนะครับ19 21นี้ได้รับทองคำนะครับมูลค่า1สลึงและได้บัตรน้ำมันสตาร์บัค300 บาทนะครับและกิจกรรมต่างๆอีกมากมายหลายอย่างเลย
331ใช่ไหม
ฮะ
31อะไรนะ
301คุยกับเกียร์ดิ
300 บาท
300 บาทครับผม 300 บาทนะครับ
กับ 1 สลึง นะครับ
อย่าลืมครับสำหรับ2ตัวแต่ว่าลืมบอกเลยแต่ไม่ว่า2 ตัวนี้
จะเป็นรุ่นใหม่รุ่นใหญ่เนี่ย
จะรุ่นใหม่รุ่นใหญ่จะเจ๋งไอใครไหน option ไหนจะดีกว่าแต่ฟอร์ดก็คือฟอร์ดไม่ว่าสมรรถนะความปลอดภัยทุกอย่างนะครับขึ้นชื่อว่าฟอร์ดแล้วทุกอย่างมา
สุดในรุ่นแหละถูกไหมครับ
ครบครันแล้วสุดในรุ่นแล้วในรุ่น segment ของที่ขึ้นชื่อว่าเป็นกระบะแล้วนะครับ
กระบะ นะครับผม
ก็อยากให้เพื่อนครับที่สนใจนะครับได้มาร่วมงานกิจกรรมแบบนี้นะครับนะเราไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับกิจกรรมของฟอร์ด
ใช่ครับ
62นะครับก็ นี่ก็เอ็ม
ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ
ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะไม่จะเบื่อเราไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับหรือไลฟ์ครั้งหน้ามีรุ่นใหม่รุ่นไหนมานำเสนอก็ติดตามกันนะครับผมครับสวัสดีครั
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดไลค์ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
บ เรือไปเรื่อยเลยกูพูดเรื่อย
เห็นแล้ว
เฮ้ยร้อนมากเลยอ่ะ
โทรศัพท์ร้อนเหรอ
เครื่องที่ไม่ได้ใหม่แล้วนี่ แต่เขาบอกเสียงกระตุกนะ
ด้านล่าง
เหรอ มันใหม่มัน
มันจะมี